สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปทำการเติมเงิน True Money Wallet นะครับ โดยผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารออมสินครับ มีวิธีการยังไงนะครับ รับชมได้ในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ วิธีการเติมเงิน True Money Wallet นะครับ โดยผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของ MyMo นะครับ เราจะต้องมีการสมัครใช้แอปพลิเคชัน MyMo ก่อนนะครับของธนาคารออมสินซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารออมสินนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ อันนี้ก็เขาจะให้ทำการกรอกรหัสผ่านก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ต้องการตั้งไว้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะสามารถล็อกอินผ่านระบบ Face ID นะครับ ถ้าหากตั้งค่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสผ่านสักครู่นะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ เราจะเข้าสู่หน้าจอที่2นะครับ ซึ่งเรียกว่าหน้าจอหลักนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับอ้าวเราจะเติมยังไงล่ะ ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆก็มาตรงนี้นะครับ จุดไข่ปลา3จุดครับ ที่เขียนว่าเมนูอื่นๆนะครับ ก็กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปนะครับ มันจะมี2คอลัมน์นะครับ ก็คือเมนูของฉันนะครับ กับผลิตภัณฑ์และบริการนะครับ เราก็เลือกหาคำว่าเติมเงินนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนี่ครับ คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีหน้าจอนี้เกิดขึ้นครับ คือการเติมเงินก็จะมีให้เราเลือกเติมเงินโทรศัพท์มือถือ แล้วก็กลุ่มที่เป็น e-wallet แล้วก็อื่นๆนะครับ เราก็มาตรงคำว่า e-wallet เนี่ยครับของคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็จะมีคอลัมน์หัวข้อย่อยที่เขียนว่า True Money Wallet ครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วครับ หน้าจอเนี่ยเขาจะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ทำการผูกกับ True Money Wallet นะครับ ที่เราได้ทำการสมัครไว้นะครับ ซึ่งผมก็มีแล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตใส่หมายเลขโทรศัพท์สักครู่ครับครับ ผมก็ทำการกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อกรอกเสร็จนะครับ ก็จะมีไอคอนตรงนี้ครับ เครื่องหมายเนี่ยปากฉลามเนี่ยขึ้นมาครับ เรากดไปเลยครับ หลังจากกดเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่ให้เราทำการใส่จำนวนเงินเพื่อเติมเข้า True Money Wallet นั่นเองครับ ตรงจำนวนเงินเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ 0.00 อยู่นะครับ ซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยจะเป็นข้อดีกว่าธนาคารอื่นตรงที่ว่าเราสามารถเติมเงินเข้า True Money Wallet ได้ตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปนะครับ แต่การเติมเงินนะครับ เราก็ต้องดูด้วยครับว่าเรามีเงินในบัญชีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเอาเงินเข้า Internet Banking ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ของผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใส่เติมครั้งนี้คือ 50 บาทนะครับ ก็กดตรงจำนวนเงินตรงนี้ได้เลยครับ 0.00 นะครับ กดเข้าไปเลย กด 50 ครับ เมื่อกดปุ๊บก็จะมีคำว่าเสร็จสิ้นเนี่ยแสดงเป็นสีชมพูขึ้นมาครับ เราก็กดเสร็จสิ้นไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลงมาด้านล่างครับ ของธนาคารออมสินที่เขียนว่าเลื่อนเพื่อส่งครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดสไลด์ไปทางขวาครับพอหลังจากทำการสไลด์ไปทางขวานะครับ ก็จะมีหน้าจอยืนยันข้อมูลการทำรายการครับ ก็จะบอกจำนวนเงินที่เราเติมนะครับ มันก็จะมีจากบัญชีของใครนะครับ อันนี้ก็บัญชีของผมใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาถึงเห็นไหมครับ ถึง True Money Wallet ครับ แล้วก็จะมีจำนวนเงินกำกับนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดยืนยันได้เลยครับ เมื่อได้ทำการกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ MyMo นะครับ ก็จะสร้าง e-slip ครับก็คือเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาให้เรานะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงิน 50 บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เข้าไปดูในโทรศัพท์มือถือครับ จะมี SMS แจ้งเตือนครับ นี่ก็คือ SMS นะครับที่ทำการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และเข้า True Money Wallet ของเราแล้วนะครับ ก็คือจำนวนเงินก็คือ 50 บาทครับ สรุปนะครับก็คือว่าแอป MyMo นะครับที่เราใช้เติมเงิน True Money Wallet นะครับ เราสามารถใช้เติมเงิน True Money Wallet ขั้นต่ำตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปครับ 50 60 นะครับ แต่ไม่สามารถเติมแบบ 51 52 มันไม่ได้นะครับ ต้อง 50 คือหลักจำนวนเต็มครับ 50 60 ไปเรื่อยๆครับ เป็นหลักร้อย200 อย่างเงี้ยครับ แต่ไม่สามารถเติมเป็นลักษณะเป็นเศษเงินได้ครับ อย่าง 101 บาท 2 บาทไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารอื่นนะครับ จะไม่สามารถที่จะเติมขั้นต่ำ50 ครับ จะต้องเติมขั้นต่ำตั้งแต่ 100 บาทเป็นต้นไปครับ ก็คือเติม 100 200 300 ไปเรื่อยๆครับ หรือเติม 1,000 บาทอย่างเงี้ยครับ เป็นจำนวนเต็ม ก็คลิปการเติมเงินสำหรับ True Money Wallet โดยผ่าน Internet Banking ของธนาคารออมสิน MyMo ก็จบลงไปแล้วนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ